เห็ดอะไรครับป้าทำไมมันใหญ่
อ๋อ เห็ดตะไคร้ เห็ดตะไคร้จ้า
อ๋อเห็ดตะไคร้เหรอ
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ Sunshine Channel นะคะ วันนี้กำลังจะออกไปตลาดในหัวหินนะคะ เราเข้าเขตหัวหินแล้วนะคะ เดี๋ยวจะพาเลี้ยวขวาไปในซอย ซอยหกนะคะ ขวามือตรงนี้นะคะ เหมือนฝนลงเม็ดมานิดเดียวแต่ไม่น่าจะตกแรงนะคะ น่าจะ ไปตกที่อื่นมากกว่านะคะ เรามาถึงแล้วค่ะ ตลาดนี้มีชื่อว่าตลาดไดโนเสาร์นะคะ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะซื้อกับข้าวร้านนี้นะคะทุกคนวันนี้ขี้เกียจทำกับข้าวซื้อแกงถุงไปเลยจ้า ราคาถุงละ สามสิบถึงห้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ ร้านนี้มีให้เลือกเยอะมาก มีทั้งข้าวขาหมูทั้งผัดแกงต้ม ทุกอย่างเลยนะคะ อาหารไทย
เห็ดอะไรครับป้าทำไมมันใหญ่
อ๋อ เห็ดตะไคร้ เห็ดตะไคร้จ้า
อ๋อเห็ดตะไคร้เหรอ อ๋อเห็ดผสมเหรอคะ
ฮะอันนั้นเห็ดผสมเห็ดรวม
อ๋อห้าสิบบาท
ห้าสิบบาท อันนี้เห็ดขมอย่างเดียว
เมื่อกี้เราซื้อเห็ดขมป้าไปไว้ทำกับข้าวนะคะ
เป็นค่ะ
น่าจะ เอาไว้ลาบนะคะ ชอบเราชอบทานลาบเห็ดนะคะ
แสดงว่าที่นี่เยอะ
แตงโมสวยมาก ผลไม้ช่วงนี้ถูกๆเท่านั้นเลยนะคะ ที่นี่กล้วยถูกมากเลยค่ะทุกคนหวีละสิบบาทยี่สิบบาทเองนะคะ มาอุดหนุนป้าหน่อยเอาไปไว้ปั่นกินนะคะ มีทุกอย่างเลย ป้าปลูกเองด้วยนะคะร้านนี้ วันนี้ตั้งใจจะมาซื้อสับปะรดร้านตรงมุมนี้ด้วยนะคะ แต่ป้าแกไม่มา วันนี้นัดกันหยุดเป็นแถบเลยนะคะ แถวนี้ ฝั่งซ้ายมือของตลาดก็จะเป็นโซนเสื้อผ้านะคะ เดี๋ยวเราไปหาซื้อไม้หนีบไม้แขวนเสื้อใน ดี ไอ วาย กันต่อนะคะ วันนี้มาหาไม้หนีบแบบไม้ ร้าน ดี ไอ วาย ไม่มีเลยค่ะ หรือว่า ต้องออกไปซื้อข้างนอก เดี๋ยวต้องถามพนักงานก่อนนะคะ สรุปว่าไม่มีไม้หนีบแบบไม้นะคะ เราอยากได้ไม้หนีบที่เป็นไม้สวยๆนะคะ ดี ไอ วาย ไม่ได้นำมาขายนะคะ สาขานี้ ไม่รู้ว่าวันหลังจะเอามาขายหรือเปล่า เราจะออกไปจากตลาดแล้วก็จะแวะแมคโครต่อนะคะ แต่ไม่ทราบว่าแมคโครเขาจะให้ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอหรือเปล่านะคะ ทุกคนชมวิวข้างทางค่ะ ที่นี่สวยมาก เวลาขับรถแล้วมองเห็นภูเขา เห็นธรรมชาติแบบสบายตามากเลยค่ะชาวบ้านที่นี่เลี้ยงวัวเยอะมากนะคะ เราจะเห็นวัวตลอดทางทุกครั้งที่มาถนนเส้นนี้เป็นถนนชลประทานในหัวหินนะคะเมื่อกี้รปภเขาไม่ให้ถ่ายรูปข้างในแมคโครนะคะ เราก็มาถ่ายสรุปเอาที่บ้านนะคะทุกคน เราได้กล่องพลาสติกมาด้วยนะคะ ตอนนี้เขากำลังลดราคาใบละ เก้าสิบเก้า บาทเองนะคะ กล่องดำใบนี้ก็ใส่ของมาเลยพร้อมเลยนะคะส่วนมากเราจะซื้อของแห้งจากแมคโครมาตุนไว้กินนะคะ แล้วก็ผลไม้บางอย่างก็ราคาถูกและไม่มีในตลาดอย่างเช่นสับปะรดเราหาตามตลาดไม่ได้ ก็จัดมาถุงหนึ่งค่ะ และที่ขาดไม่ได้เลยก็คือน้ำปลาร้านะคะทุกคน ชีวิตนี้ขาดไม่ได้ ขาดคือขาดใจ อาหารอีสานต้องมีปลาร้านะคะกับข้าวเย็นนี้ที่เราซื้อมาจากตลาดก็มีห่อหมกปูและไข่แมงดานะคะ อันนี้ก็เป็นแกงเผ็ดเป็ดย่างน่าอร่อยมากเลยค่ะ อีกจานหนึ่งก็จะเป็นปลาหมึกผัดไข่เค็มนะคะ มาดูค่าใช้จ่ายวันนี้ในแมคโครกันนะคะ วันนี้เราหมดไปพันกว่าบาทเกือบเกือบเกือบสองพันนะคะ เพราะว่าหมดไปกับเครื่องดื่ม แล้วก็มีเครื่องดื่มบางอย่างที่เราออกกล้องไม่ได้นะคะถ้าชมแล้วรู้สึกยังไงก็ฝากคอมเมนต์กันมาได้นะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ Subscribe ไลค์ แชร์ด้วยค่ะ สำหรับเพื่อนใหม่อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปคลิปวิดีโอต่อๆไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ